สวัสดีค่ะค่ะ วันนี้ค่ะก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะ อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงนะคะ อีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะคะ ตอนนี้ปีใหม่ก็อยู่ที่นะคะสำนักงานใหญ่โป่งสลีก็วันนี้ก็เมื่อเช้านะคะ มาส่งมอบคันหนึ่งแล้วก็ไหนๆก็มาแล้วก็เลย เตรียมส่งมอบคันนี้อีกคันหนึ่งนะคะ กับรถรุ่น 2 ประตู V-Cross 3.0Z ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อของเรากับสีบรอนซ์เงินนะคะ หล่อมากๆเลยนะคะ กับคันนี้นะ ราคาของเขาอยู่ที่ 867,000 บาท เตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะคะ FC จังหวัดน่านในวันที่ 5 มีนาที่จะถึงนี้นะคะ ก็ถือว่าหล่อจบครบมากๆ ก็ไหนๆก็ทำความสะอาดเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็ไม่พลาดเลยเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรีวิว detail รายละเอียดของเขา ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกและด้านในพร้อมๆกันกับสีนี้นะคะ สีบรอนซ์เงินของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราไปรับชม detail รายละเอียดใกล้ๆพร้อมๆกัน แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ Isuzu เพจ Isuzu เชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากช่องทาง TikTok หน้าตาประมาณนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ไปกันเลยไปรับชมกับรถรุ่นนี้ค่ะ 2 ประตู V-Cross 3.0Z กับสีบรอนซ์เงินค่ะ ไปกันเลยค่ะ กับคันนี้ของเรานะคะที่เตรียมส่งมอบเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็ อากาศร้อนพอได้เลยนะคะ ก็เดือนมีนาแล้วเนาะ เข้าสู่หน้าแล้งแล้วนะ กับคันนี้ 2 ประตู V-Cross 3.0Z ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อกับสีบรอนซ์เงินค่ะ Bohemian Silver คันนี้ราคาของเขาอยู่ที่ 867,000 บาทนะคะ ก่อนอื่นปีใหม่พาทุกท่านค่ะมารับชม detail รายละเอียดในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสอบถามเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะคะ ช่วงนี้ตอนนี้ก็ มีสต็อกพร้อมส่งมอบนะคะ กระซิบเบาๆ <laughs> ก็สามารถ inbox สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ detail รายละเอียดส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ Isuzu Vision by LED ค่ะ Super Daylight อยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยนะคะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันนะคะ แล้วก็ดีไซน์ไฟเลี้ยวค่ะ ดีไซน์ให้แยกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่างออกแบบเรียงเป็นแนวตั้งนะคะ รับกับในส่วนของไฟตัดหมอก ซึ่งตัวนี้ค่ะในส่วนของไฟตัดหมอกก็เป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับตัว 2022 นะคะ ในส่วนของครอบไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีเทาแบบนี้นะคะ แต่ในรุ่นของ 2021 จะเป็นสีดำนะ ตัวนี้ล่าสุดจะเป็นสีเทาและดูแบบ เรียบหรูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าก็ Double Dimension มีลักษณะเป็นสี two-tone ค่ะ จะมีลักษณะเป็นสีเทาเมทัลลิกตัดกับสีโครเมียมแบบนี้หรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่ ผสมผสานนะคะกันกับในเรื่องของช่องระบายลมนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนหน้านะคะ เห็นไหมคะ ออกแบบมาให้แลดูแบบมีมิตินิดนึงนะคะ มองดูไกลๆนะ จะคล้ายๆกับสเกิร์ตหน้าเลยนะคะ ก็เส้นสายลวดลายนะคะคันนี้ เพิ่งเอาง่ายเพิ่งเช็ดเสร็จนะคะ ก็เงางามวิบวับมากๆเลยนะคะ เล่นแสงเล่นกล้องดีมากนะคะ ตัวนี้ค่ะในส่วนของล้อแม็กก็เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 18 นะคะ ยางที่ได้จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางตัวนี้ก็อยู่ที่ 265/60 R18 นั่นเองนะคะ ก็ ในส่วนของช่วงล่างแบบล่างสุดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นคอยสปริงค่ะ อิสระปีกนก 2 ชั้น มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สค่ะ เหล็กกันโคลงก็ช่วยในเรื่องของ การยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ ด้านข้างค่ะ โดดเด่นในส่วนของสัญลักษณ์โลโก้ V-Cross Chromium อยู่ตรงนี้นะคะ ในส่วนของ น้ำนะคะ ฉีดกระจกที่เอาไว้ทำความสะอาดกระจกอะค่ะ ก็จะเป็นแบบ built-in มาภายในก้านปัดน้ำฝนเลยนะสำหรับรุ่นนี้ กระจกมองข้างรุ่นนี้ค่ะ ก็จะเป็นสี two-tone นะ จะมีลักษณะเป็น ด้านบนค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างเป็นสีดำออกดำด้าน มีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มือจับรุ่นนี้ค่ะ เป็นโครเมียมนะคะ ก็ใส่เพิ่มเติมในส่วนของ ถ้วยรองมือเปิดเป็นโครเมียมให้ลูกค้าด้วยนะคะ บันไดข้างนะคะ เป็นสี two-tone นะ สีดำตัดกับสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้จบหล่อเรียบๆไม่แต่งอะไรมากแบบนี้ก็ สวยงามแล้วนะ <laughs> ในส่วนของแชสซีค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแชสซีขนาดใหญ่นะคะ ออกแบบมา ให้ประกบกัน 3 ท่อนก็ช่วยในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้น ด้านหลังนะคะก็จะเห็นมาเลยนะคะ โดดเด่นมากในส่วนของโลโก้ 4x4 มาพร้อมกับระบบ diff lock แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ ตัวนี้เห็นไหมคะ ดีไซน์มาล่าสุดจะมีลักษณะเป็นสีเข้มขึ้นนะคะ ดีไซน์เป็นแบบ Duosonic ค่ะ แสงไฟของเขาจะส่องสว่างรอบๆรอบๆส่องสว่าง พร้อมๆกันนะคะ เวลาเราเปิดก็ให้ความสว่างไสวชัดเจนค่ะ ก็เพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โลโก้ ZDDI นะคะ โครเมียมอยู่ตรงนี้นะคะ กระบะท้ายค่ะ โครเมียมนะคะ มาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ กระบะท้ายออกแบบมาให้แลดูแบบมีมิตินิดนึงค่ะ มองดูไกลๆจะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นโลโก้ Isuzu D-Max Chromium นะคะ ในส่วนของกันชนท้ายค่ะออกแบบมานะคะ ล่าสุดนะคะ Aerodynamic นะคะ Built-in ค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ออกแบบมาให้ขึ้นลง 2 สเต็ป ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ ก็ detail นะคะสำหรับคันนี้ก็ออกแบบเรียบๆแบบนี้ก็ถือว่าจบหล่อนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจค่ะสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นรถสไลด์นะคะ ไปส่งในวันที่ 5 เดี๋ยวจะเอาผ้าคลุมไว้ก่อนนะ วันที่ 5 ค่อนข้างจะออกเช้าด้วยนะ เนี่ยนะกุญแจอยู่ไหนเอ่ย นี่ไง ค่ะ อันนี้ค่ะ ลูกนี้นะคะ กุญแจรีโมทนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ เห็นเลขเครื่องไหมคะ XH 0502 นะคะ ออกแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าถูกไปด้วย <laughs> ค่ะเปิดมาด้านในนิดนึงนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยหนังนะคะ ให้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้นนะคะ ก็เดินด้ายด้วยด้ายสีเทา ปุ่มควบคุมต่างๆ ค่ะ ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ เป็นดำเงาหรือดำ piano black นะคะ ตกแต่ง ก็ให้อารมณ์ของความหรูหรามากยิ่งขึ้นเนาะด้านล่างก็สามารถใส่ขวดน้ำได้ 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลค่ะ รุ่นนี้จะมีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่ 2 ลูกด้วยกันนะคะ คือซ้ายและขวานะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ด้านบนค่ะ คอนโซลก็จะหุ้มด้วยหนังเดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะ ก็เป็นผิวสัมผัสที่ดีขึ้น แล้วก็ให้อารมณ์ความหรูหรามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เครื่องเล่นรุ่นนี้ค่ะ จะเป็นเครื่องเล่นขนาด 7 นิ้วค่ะ touch screen นะคะ รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ manual 3 จุดค่ะ ที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ และน้ำยาแอร์นะคะ นี่จะเป็นไล่ฝ้ากระจกหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม AC เมื่อเปิดแอร์ก็ต้องกดปุ่ม AC ตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ USB เนาะ นี่ก็จะเป็นนะคะในส่วนของปุ่มปรับระบบนะคะ ขับเคลื่อน2ล้อเป็น4ล้อ หรือ Tele Command นะคะ ปกติเราขับขี่นะคะ ทั่วไปก็คือเป็น2 High เนาะสามารถหมุนได้เลยค่ะ ความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แต่เมื่อเราต้องการเข้า four low ก็จอดรถใส่เกียร์ว่างนะคะ กดลงแล้วก็บิดนะคะ ก็จะเป็น four low เมื่อจาก four low ไป four high ก็เหมือนกันกดลงแล้วก็บิดนะคะ เพราะว่าถ้าเรากดแบบ ถ้าเราจะหมุนเลยอะมันไม่ไป เราต้องกดลงนิดนึงเนาะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะมีแบบในส่วนของระบบ diff lock ค่ะ มั่นใจลุยได้ทุกสถานการณ์เวลา เราเข้า four low แล้วนะคะ ก็เมื่อล้อเกาะถนนอยู่สัก3ล้อนะคะลอยอยู่ล้อหนึ่งก็มีระบบตัวนี้ก็ มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ สามารถลุยได้เต็มที่เลยนะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลาดชันนะคะ เวลาเรา วิธีการใช้นะ จะต้องขับขี่ความเร็วไม่เกิน 20 หรือ 25 แล้วความชันจะต้องอยู่ที่ประมาณ 45 องศาขึ้นไปนะคะ ก็สามารถใช้ปุ่มนี้กดลงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง ไม่ต้องเหยียบเบรกนะคะ ระบบนี้จะช่วยการทรงตัวของเราได้ดียิ่งขึ้นนะ ก็ลองไปใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ค่ะ ตกแต่งด้วยดำเงาและดำ piano black ให้หรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ วัสดุหัวเกียร์ก็หรูหรามากยิ่งขึ้นกว่าตัว LDA นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ 6 speed ค่ะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะคะ ก็จะมีวงแหวนอยู่ด้านล่างเนาะ เอามือสอดดึงขึ้น ดันไปด้านหน้า เข้าตำแหน่งเดียวกับเกียร์หนึ่งเลยค่ะ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้น ช่วงชักสั้นนะคะ ถัดมาในส่วนของดีไซน์ของเบาะค่ะ รุ่นนี้ก็ดีไซน์มาล่าสุดเลยนะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax เป็นเบาะที่สามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ดีไซน์มานะให้แลดูบุนุ่มมาเลยนะคะ นั่งสบายยิ่งขึ้น ตัวนี้เดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะ สังเกตค่ะ รุ่นนี้ก็ปีกข้างสองข้างก็ยังคงเอกลักษณ์เหมือนรุ่น body ก่อนหน้านี้ก็คือปีกข้างสองข้างจะมีขนาดใหญ่ค่ะ เวลานั่งก็จะรับกับสรีระของเราเนาะก็ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายค่ะ ลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยนะ นี่ก็จะเป็นเบาะสามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยค่ะ เป็นปรับ manual นะคะ ปั๊มขึ้น ปั๊มลงนะคะ เอนหน้าเอนหลังหรือขยับหน้าขยับหลังก็จะมีสลักตะขออยู่ตรงนี้เนาะ ค่ะก็มาดูในส่วนของพวงมาลัยนิดนึงค่ะ รุ่นนี้พวงมาลัยก็จะหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะหรูหราผิวสัมผัสดีมากเลยนะ ด้านซ้ายก็ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยค่ะ ด้านขวาก็จะเป็น cruise control หรือล็อกความเร็วโดยอัตโนมัตินั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้าจอเข็มเรือนไมล์นิดนึงนะคะ หน้าจอหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลสวยงามหรูหราลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะ ถัดมาด้านข้างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดระบบ ESC TCS ค่ะ ESC คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ TCS คือระบบควบป้องกันล้อหมุนฟรีนะ นี่จะเป็นไฟหน้าออโต้นะคะ ก็ ปรับไฟหน้าออโต้ได้4ระดับขับขี่ทั่วไปก็อยู่ที่ตำแหน่ง0นี่แหละนะคะ แต่ถ้ามีการบรรทุกประมาณ300โลก็ปรับมาที่1นะคะ600โลก็ปรับมาที่2นะคะ หรืออาจจะเป็นมากกว่านั้นก็ลองไปปรับเป็น3หรือก็ลองปรับตามความเหมาะสมของลูกค้าอีกทีนึงนะคะ ด้านล่างนี้ก็สามารถใส่เหรียญใส่อะไรได้นะคะ ใส่แก้วน้ำประมาณนี้นะคะ ในส่วนของห้องโดยสารนะคะไปดูช่องแคปนิดนึงตอนหลัง นี่ก็จะเป็นผ้าคลุมนะคะ เตรียมไว้ให้ลูกค้าในวันส่งมอบเนาะ gift set นะคะ ก็สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้านะคะ ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยกับรถรุ่นนี้ของเรา 2 ประตู V-Cross 3.0 Z นั่นเองนะคะปิด เบาๆนะคะ ไม่ต้องใช้แรงมากเหมือนรุ่นก่อนหน้านี้อะรีวิวนิดนึงนะคะ ลูกค้า ชอบถามว่าประตูช่องแคบปิดยากไหม ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ ลูกค้าว่าปิดยาก แต่ปีใหม่ว่าสำหรับรุ่นนี้ก็ไม่ยากนะ เอามือผลัก แบบนี้ก็แน่นสนิทแล้วนะคะใช้นิ้วเดียวก็ได้ <laughs> เดี๋ยวไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ค่ะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะคะ ก็สังเกตเลยค่ะ การจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะคะของ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกของเรานี้นะคะ จะมีการค่ะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคันนี้เลยรุ่นนี้ค่ะ 2 ประตู V-Cross 3.0 Z นะคะ กับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อของเรานะ ตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ หล่อเรียบๆจบครบออกจากศูนย์นะคะ คันนี้นะคะพร้อมแล้วพร้อมที่จะทะยานนะคะไป พร้อมที่จะทะยานขึ้นรถสไลด์นะคะ ในวันที่ 5 ปลายทางจังหวัดน่านนะคะ ส่งมอบ FC ที่น่านกันนะคะ กับคันนี้ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ Isuzu เพจ Isuzu เชียงรายสาขาเทิง by ซื้อปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยสำหรับวันนี้ค่ะ ปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบยังไงก็ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ